ทำไมทำไมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมกลับพบกับผม cu2nightgamer และเกม Vindictus กันอีกครั้งนึงครับผมเย่วันนี้ครับผมจะมาสอน trick กันผ่าน อ่าดันอะไรนะหมีขาวครับผมกับน้องคนเดิมครับน้องอีวี่นะครับผมเราจะเป็นยังไงนั้นติดตามชมกันในคลิปได้เลยครับผม อยู่กับน้องเป็ดด้วยแกวกแกวก อ้าวตัวหาย เออมุมนี้สวยเป็ดกัน มาแล้วมาแล้ว อุ้ย โอ้โหเหมือนอะไรผ่านหน้าเอาแล้ว อ่าครับผม เรามาอยู่กับ บอสหมีนะครับมอสหมีขาวครับหมีขั้วโลกครับ ถ้าโจมตีมันมีทั้งหมดสองรูปแบบครับคือรูปแบบแรกคือตีธรรมดาครับกับแบบคลั่งนี่คือการตีธรรมดาแบบทุบธรรมดาครับแล้วก็แบบเหวี่ยงอันนี้คือเหวี่ยงสองครั้งติด ดูจากลักษณะมือนะครับผม อย่างนี้วิ อันนี้กระโจนอ๋อมีกระโจนด้วยอันหนึ่งเออขอโทษลืมสามอันอันนี้กระโจน โอเคนะครับผมเราจะอันนี้นะโดด กระโจนกระโจน กระโจนกระโจน อันนี้น่าจะเหวี่ยงไม่ใช่ทุบ อันนี้สองครั้ง อะไรจะทำอะไรจะทำอะไรจะข้าง ไม่น่าข้างน่าจะ ตะคุบโอเค ตะคุบโอเค ตะคุบอุ้ยโหลดได้ไงวะเมื่อกี้ว่าไม่น่าจะโดนนะ โอ้โอ้หลบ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  ตบธรรมดาโอเคมีสามท่าอันนี้น่าจะโดน ตะคุบ อันนี้น่าจะโดดตะคุบ โอเค อันนี้คลั่งครับ คลั่งนี้ถ้ามีท่าเดียวครับคือตบสามครั้งครับ แต่ตบไปวงกลมเนี่ยอันนี้หลบไปทางนู้นแล้วก็ตบไปทางขวาหาเห็นไหม คลั่งไม่ค่อยน่ากลัวอะไร หลบซ้าย อ้าวสองครั้งเหรอเนี่ย รู้สึกยิงไม่ค่อยโดนเลยเว้ย ตะคุบซ้ายตะคุบขวา คือถ้ามันก็ดูยากนะแต่ผมว่าผมจับจังหวะมันได้อยู่อุ้ยคือคือไม่น่ายิงสวนแม่งเลย ดูดิ ตะคุบซ้ายหมุนขวาแล้วก็หมุนมาทางนี้โอเค เดี๋ยวนะ ทิ้งคิวไว้อันเหนือเผื่อมีอะไร โอเค เดี๋ยวมันต้องมาทางนี้เชื่อป่ะ โดนละนั่นแหละแล้วก็ คือตอนแม่งกระโดดเงื้อตัวขึ้นนี่มันกาดจังหวะไม่ถูกไม่รู้แม่งจะ ตะคุบซ้ายขวา เอ้ย กาผิดครับโทษโทษ แต่ดีนะไม่โดนตรงฮิวพอดี โอ้ติดติดพิษใช่ไหมเนี่ย ติดเลือดไหล เวละ เวละติดเลือดไหล หายละหายละหายละ โอเค ปึ๊บหมุน โอเค ศึกษาท่ามาไปเรื่อยๆครับ โอเคเอาฮิวมันหนึ่ง รู้สึกน้ำแข็งมัน อืมชาร์จด้วยอ่ะ โอเคหมุนไปนู้นหมุนไปทางนี้โอ้โหแม่งโคตรไกล เดี๋ยวเราหาจังหวะยิงดีกว่าเพราะว่ามันตบแล้วมันหมุนไกลอยู่ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค อ้าว เหมือนจะโดดไปเตะน้ำแข็ง อือหือ มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะเพียงแต่จังหวะมัน ไม่อะไรเดี๋ยวมันต่างที่จังหวะ เฮ้ยช่วยช่วยมาทำมาหากินหน่อยสิลูกเอ้ย ก็เดี๋ยวขอสรุปนิดนึงนะ หมีการโจมตีมันอ่ะจะมีทั้งหมดสองรูปแบบใหญ่รูปแบบแรกคือโจมตีปกติซึ่งแบ่งออกเป็นสามอย่างกับโจมตีแบบคลั่งซึ่งมีรูปแบบการโจมตีอยู่แค่หนึ่งอย่างนะ แบบปกติมีสามอย่างก็คือตบก็คือกระโจนก็คือกระโจนมาจากระยะไกลสองคือตบธรรมดาที่จริงมันต้องตบธรรมดาก่อนสิแล้วก็เรื่องกระโจนแล้วก็เหวี่ยงตบสองครั้งติดครั้งไหนครั้งหนึ่งง้ามกว้างๆเนี่ยจะตบ ตบสองครั้งติดแต่ถ้าเกิดมันย่นตัวถอยหลังไปอันนี้จะเป็นการกระโจนส่วนตบธรรมดาก็คือยกแขนขึ้นตรงๆเลย ครับ แล้วก็แบบที่สองนะครับการโจมตีแบบพิเศษหรือแบบบ้าคลั่งนะครับสังเกตง่ายๆคือหมีนะครับมันจะโก่งตัวสูงขึ้นจากนั้นจะยกแขนขวาขึ้นแล้วก็ตบหมุนตบแบบหมุนนะครับหมุนไปวงกลมตบครั้งที่หนึ่งหมุนตัวไปทางขวาตบครั้งที่สองหมุนตัวไปทางขวาตบครั้งที่สามแล้วก็หมุนตัวไปทางขวาเหมือนกันครับผมแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันตบไปเนี่ยมันตบวงอ่าเขาเรียกนะครบรอบเก้าสิบองศาหรือหนึ่งร้อยแปดสิบหรือเปล่านะ นะ ถ้าเกิดเดี๋ยวผมเจอจังหวะที่แบบมันตบแล้วผมอยู่ไกลๆเดี๋ยวแล้วมันมีแบบมุมไม่เห็นนะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูโอเคครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกคนในการเล่น Vindictus ในการตะลุยด่านหมีขาวนะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมครับเจอกันใหม่ครับอย่าลืมของแถมท้ายคลิปนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมและเจอกันใหม่สวัสดีครับ สักทีก่อนจาก อะไรพี่ อ๋อ อุ้ย ใช่ใช่อุ้ยก่อแตก โอเคครับผม แล้วเจอกันพี่ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คราวหน้า See you again บ๊ายบายครับ